สวัสดีพี่น้องเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาก็สิ มาเว้า เว้าเรื่องราคาขามเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อช่วงนี้ก็บ่ได้ไปขุดมันแซงแล้วพี่น้องมันก็หมดอัน หน้าของมันแล้วเนาะก็ บ่บ่ค่อยมีมันแซงแล้ว บัดนี้ก็สิเป็นฤดูบักขามเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไปหาเก็บบักขามมาแกะขายพี่น้อง ปีนี้ ราคาบักขามปีนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดดอก แม่ค้าเพิ่นก็มามาบอกเนาะแม่ค้าที่เพิ่นสิมารับซื้อเฮานี่ เพิ่นก็ มาบอกไว้ว่าหาบักขามมาขายเด้อเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันอันราคานี่ยังบ่แน่นอนปานใดเนาะว่าสิเอิ่นโลละจักบาท แต่เฮาก็ ฮอดหน้ามันแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ไปหาซื้อคือเก่าล่ะบักขามเฮา เฮาก็ไปหาซื้อเนาะตื่นเช้ามาเฮาก็ได้ห่อข้าวห่อน้ำเฮาก็ขึ้นรถ ไปหาซื้อตามมันหมู่บ้าน หาซื้อนำหมู่บ้าน หม้องหม้องใดเพิ่นขายเฮาก็ ขึ้นเอาเนาะบางหม้องก็เฮาก็ บางหม้องเฮาก็ซื้อเป็นสอบพี่น้องบางหม้องเฮาก็ ซื้อเป็นต้นเนาะแล้วแต่อันนั้นเจ้าของเพิ่นสิขายให้จั่งใดเนาะ เฮาซื้อมาแล้วเฮาก็เลยมานั่งแกะนั่งปอกเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง ราคาน้ำมันก็สวนกับราคาบักขามอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่า ราคาบักขามนี่ อาจสิบ่ถึงราคาน้ำมัน หรืออาจสิสูสีกับราคาน้ำมันรถเฮาเนาะหรืออาจสิบ่ฮอดก็ได้ แต่ว่าฮอดฤดูกาลของมันแล้วเฮาก็ อั่นไปหามาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปหาแถวใกล้ๆบ้านเฮา เฮาก็บ่ไปไกลปีนี้ เพราะว่าน้ำมันแพง น้ำมันแพงราคาบักขามถูกเนาะ เฮาก็หาแถวใกล้ๆบ้านเฮามาแกะขายให้แม่ค้า บ่ได้บ่ได้รับซื้อเองนะพี่น้อง อั่นมีพี่น้องเพิ่นโทรเข้ามาถามเนาะจ้ะว่าปีปีกายนี้เนาะว่า อั่น รับซื้อจั่งใดเนาะ ก็บ่ได้เป็นผู้รับซื้อเองเนาะก็เป็นก็ก็มีอั่นแม่ค้ามาซื้อคือกันจ้ะ ก็มีแม่ค้ามาซื้อเฮาคือกันเฮาก็ไปหา หาซื้อมะขามนี่แหละ หาซื้อมะขามตามหมู่บ้าน แล้วเฮาก็มาอั่นแกะขายให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็สิมารับซื้อเอาอั่น อยู่หน้าบ้านเฮายามมื้อเช้า เพิ่นก็สิรับซื้อแบบอั่น แกะกลาง แกะเม็ดแกะกลางราคาหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็อั่น อีกอีกแบบหนึ่งก็ แกะเม็ด แกะเม็ดไม่แกะกลางเนาะมันก็สิมีอั่นสองราคาแต่ปีกายนี่มีสามอย่างเนาะเพิ่นนั่นเอาแบบ ไม่แกะเม็ด แกะกลางก็ก็อีกอันอย่างหนึ่งเนาะ อันราคาของปีกายนี่ก็ อันสามสิบห้าบาทเนาะอันแกะเม็ดแกะกลางปีกายนี่เนาะราคาปีกายนี่ ทาน แกะเม็ดไม่แกะกลาง ก็โลละ ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกบาทเนาะ แล้วก็ที่อันแบบแกะเม็ด แกะเม็ดไม่ เอ้ยแกะเม็ดแกะ ไม่แกะเม็ดแกะกลาง ก็กิโลละสิบกว่าบาทเนาะพี่น้องโลละสิบสองสิบสามบาท อันที่แม่ค้าเพิ่นมารับซื้อเนาะอันเฮาบ่ได้เข้าไปขายในเมียงใน อันตลาดดอกเมียนแม่ค้าเพิ่นสิ มารับซื้อเอากับเฮายามมื้อเช้าอันมื้อใดเพิ่นสิมาเพิ่นก็สินัดเฮาไว้เนาะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไว้ เตรียมไว้ขายให้เพิ่น แต่ปีนี้ท่านได้ขายจากเทียอยู่พี่น้องมันแต่อันแกะเนาะ มันแต่แกะ มันมันแต่ไปเอาเทียแรกเนาะพี่น้องท่านได้ขายกันเลยท่านได้รู้ว่านั่น กิโลจากบาทแน่นอนเนาะพี่น้องเดี๋ยว ท่าน ได้ขายบักขามแล้วก็สิมาอัปเดตราคาให้ พี่น้องชาวเฮ็ดบักขามคือกันฟังเนาะพี่น้อง ว่าราคาเท่าใด จังใดมีแบบใดแด่เนาะ แต่ท่านพี่น้องผู้ใดสนใจ อยากได้บักขามไปกินเขาก็ ขายเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาก็มีแบบ อัน ต้องโอนเงินมาก่อนเนาะเขาเขาเฮ็ดบ่เป็นเก็บปลายทางเนาะ ก็คือจังโอนเงิน โอนเงินโอนค่าส่งโอนค่าบักขามมาแล้วเดี๋ยวเขาก็สิส่ง ของให้เด้อพี่น้องคันไผสนใจอยากได้บักขามไปไว้ถ้ากิน ขายโลละหกสิบบาทเนาะพี่น้องแบบ แบบนี้เนาะ แบบนี้เขาสิขายโลละหกสิบบาทเนาะแบบแห้งๆแบบนี้เลย แต่ว่าค่าส่งเท่าไหร่เขาบ่รู้เนาะอันพี่น้องก็ที่สั่งซื้อเข้ามาก็ออกค่าส่งเองเนาะพี่น้องเนาะคันใครอยากได้ไปไว้ กินเนาะพี่น้องเก็บไว้ได้โดนเนาะพี่น้องข้ามปีก็กับบ่ดำเนาะจ้าบักขาม ขามแบบนี้เขาเอิ้น แกะเม็ดแกะกลางเนาะพี่น้อง งามๆแบบนี้แห้งๆแบบนี้เลยค่ะใครสนใจก็ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้องกันก็โทรเข้ามาสั่งกันเอาเนาะ แห้งๆแบบนี้ได้เก็บได้แบบโดนๆเลยนะจ๊ะเนี่ยขามขามแกะเม็ดแกะกลาง โลละหกสิบบาทนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะผู้ใดสนใจมะขามเปียก แต่ ส่วนมากเขาก็เฮ็ดส่งอันแม่ค้าที่เพิ่นมารับซื้อแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นมาฮอดหน้าบ้านเขาแล้วเพิ่นก็ซื้อแบบ ซื้อซื้อ บ่จำกัดนะเพิ่นเอามีเท่าใดเพิ่นเอาเบิดนะ เขาก็ แกะไว้ถ้าขายให้เพิ่นเนาะ เอา มะขามกับบ่แม่นมะขามเฮาเองดอกพี่น้องเฮาก็ต้องออกไปหาซื้อยามมื้อเช้าแบบ ที่เฮาแกะเสร็จแล้วเนาะที่เฮาซื้อมานี่เฮาแกะ เฮาแกะเสร็จแล้วเฮาก็ ขายแล้วเฮาได้เงินแล้วเฮาก็ไปซื้อไปซื้อมาเฮ็ดอีกเนาะพี่น้องซื้อมา มาแกะอีก ซื้อตามหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง หมู่บ้านใดที่เพิ่นบ่เฮ็ดบักขามนะเฮาก็ไปหาซื้อ แต่ว่าปีนี้น้ำมันแพงเนาะพี่น้องเฮาคือสิบ่ได้ไปไกล ก็สิหาซื้อแถวใกล้ๆเนาะใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ๆที่บ่ไกลนั่นล่ะพี่น้อง หน่วยใดแหละเนาเฮาก็บ่เอาเนาะเพราะว่าเอิ้นแม่ค้าเพิ่นก็ว่ามันบ่งามเพิ่นก็ตีเฮาก็ เอาแต่หน่วยงามๆ แต่ว่าตอนเก็บมาเฮาก็เก็บมาเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ตอนเฮามาปอกเฮาก็มาเลือกเอาแต่หน่วยที่มันงามๆเนาะ ไปซื้อบางมื้อก็ได้ สี่ห้าสอบพี่น้องมามาเฮ็ดเฮ็ดอยู่ก็ เฮ็ดได้เฮ็ด อาทิตย์ หนึ่งเฮาก็ไปหาเที่ยหนึ่งเนาะ คันเฮาบ่ได้จ้างคนนั่นแกะเม็ดซอย บางทีเฮาก็อั่นจ้างคนแกะซอยเนาะคันเฮา เฮาอยากอั่นได้เงินไว้เฮาก็ได้บักขามมาแล้วเฮาก็แกะเปียก แกะเปียกออกแบบนี้เนาะพี่น้อง แกะเปียกออกแบบนี้แล้วก็ ไปชั่งกิโลชั่งกิโลแล้วก็อั่นจ้างคน อั่น นี่แกะเปียกออกแบบนี้แล้วก็ อั่นอั่นชั่งกิโลให้คนแกะแกะซอยเนาะ อั่นเฮาก็จ้างเพิ่น โลละห้าบาทเนาะพี่น้องเพิ่นจ้างผู้เฒ่านำบ้านเพิ่นแกะซอย แกะเม็ดออกเฮาก็จ้างเพิ่นโลละห้าบาท